วัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้า
มื้อนี้มาพบพอน้องชาแนลนะครับ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
กินหยังน้องกัน ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาโตใหญ่
ไก่ต้มน้ำปลา ใส่กับ
แจ่วซีฟู้ด
แจ่วซีฟู้ด
ลงมือเลยมื้อนี้ ข้าวร้อนๆเลยเด้อพี่น้อง
เขาจองค้าด้วยครับ เอ้ยไว้ดึงหาให้
บ่มีจองบ่มีจอง
มีต้องมี
กินปีกก็ได้
อ๋อ คือมีแต่กระดูก แต่เป็นมาบ่เนี่ย แต่เป็นคนอยู่เด้ ไอ้บุญขอเด้อ
ของเอื้อย
ของกันเหรอ
เอาหน่อยแหม
บึ
จริงหาย้บ่
ย ฮักกันด้วยนี่มื้อนี้ ไปซะเลยดอก <laughs>
ว่า
เฉลยว่าไอ้วุ้นหักกันเนาะ
เอีย
ใหญ่กว่าอีกบึง
อืม
ใหญ่เท่ากันเลย
มันผิดพลาดทางเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โทษโทษโทษ
ข้าวร้อนๆนึ่งเองกับมือ
จริงๆแม่นกใส่น้องวุ้นหนึ่งเขาด้วยจ้ะแต่น้องวุ้นสลัดไงให้เอาไว้หนึ่ง
ว่าแล้ว
หยอกจริงๆแม่นกก็บอกว่า น้องอ้วน บอกเลยว่าหนึ่งเขาแหกแน่
มื้อนี้สิไปถามเลย
เคยบอกแบบนั้น น้องว่าย น้องวุ้น บอกน้องว่าย บอกน้องว่ายนึ่งข้าวให้แม่นะ
เนี่ย คนดีนึ่งข้าวให้พ่อแม่กินนะ บ่คือคนบางคน
อ้าวอ้าวอย่ามาเลี้ยงก็ซักผ้าให้พ่อแม่กัน
<laughs>
อุ้ย
อืม
กันซักผ้าเป็นซะบ่
แม่น
ถึงเราจะซักผ้าไม่เป็น
ไม่ข้อผิดพลาดประการใดนะครับ
อยากบินเลยเนาะ
ต้องใส่มือ
ผัดนะผัดนะผัดนะ เบยเจอพี่น้องนั่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะเดี๋ยวนี้นะไปโรงเรียนนะมันก็มาสายเนาะ
ค่ำ
โอ้ย วันหยุดก็เลย ได้มากิน
นี่เป็นอร่อยมากเลยครับ
นั่งใช้มือ
ดูเสียงนะเฮ้ย ดูขั้นให้บะหมี่ขนาดครับ ข้างหน้า
หมากเงี้ยวเกี่ยวกับปอม
เกี่ยวกับปอมแต่ ดูดเลย
มื้อนี้หัวเขาแห้งพี่น้อง
น้องกันเฮ็ดดีๆแล้วอย่าให้มันเหี่ยใส่หมู่
คนบางคนเหี่ยวขาวก็คือกัน
อือหือ
ก็จะบดก่อนหมู
อืม ชิมเบิ่งบรอกโคลีแซ่บนัว
อืม พี่น้องเกี่ยวเขา เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ น้องกันกินดีๆ
เนี่ย โอ้
บังกันได้นี่
อืมบ่เผ็ดอะ
หืม
อืมข้าวก็บ่สุก
หืม
จอก บ่สุกอีหลีแหละ
สุก
อืม
ฮอดยามหนาวแล้วพี่น้อง
ปะเป็นมาหนึ่งมื้อ
ปากก็เริ่มแตกแล้ว หน้าก็บ่ทันได้แตก
ปากกันกระแตกอะ ปากกระแตกแห้ง
อื้อหือ
บ่กระหมูเลยกัน
หืม อีก5 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆเจ้าของนา
อืม เพิ่นอยากเมื่อยแล้วพี่น้อง
เป็นมาหนึ่งมือแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องกันเป็นคู่มือจ้ะ
เป็นยังอ่ะ
หมา
หึ ไม่เป็น ตอนคอแห้งเบิดตัวเดี๋ยวบ่นี่
บ่
เปีย แต่ถ้ากันมาคนเดียวเห็นเบิดตัวเลย แบบขึ้นแห้ง
น่ะพี่น้องบอกให้กินคำใหญ่ๆนะ
อืมได้อะ
แซ่บแน่
อืมอีกแล้ว
ตัวจ้าคือบ่าวยังก่อน
เมื่อคุณท้าทายอำนาจมืด
บ่าวสิต้มมุ้ง
<laughs>
ถือยุ่ง
มา ได้ปะ
ได้ครับ ทำแบบนี้ได้ ได้
แต่เพื่อเมื่อเพื่อนว่าอยากอาบน้ำ หนาว
อืม
ขี่รถไทยอะไป ไม่ได้ที่
เขาเอิ้นรถอีแต๊ก
กินดังๆ ผู้บ่าวมาหน่อยไปนะ คนนะ แห้งได้หมอน่ะ ชาวลาว
อืม
เอ้า
บ่อยากเมื่อเนาะ
รถเฮาบ่อยากเมื่อแล้ว เห็นบ่ กินให้รถเฮาเบิ่งน่ะ
อืมเบิ่ง
โอ้
ถูกเกิน
โหดเกิน
อีว่าได้พี่น้องไประบังเข้าบังแดดแล้วเนาะ
บังไฟพญานาคออกแล้ว
บ่แม่น
ไป
อืมรถเร็ว
รถสิ่งเนาะ
อือหือแจ้งต่างๆเลยพี่น้อง
อืม อย่าเผาตัวเองเลย
บ่แม่นเพิ่นเกี่ยวแล้ว
เนาะ <laughs> เพิ่นเกี่ยวแล้วบ่ซั่นว่าบ่มานั่งฟังเพิ่นดอก
ห้องน้ำของคนดู
อือหือพี่น้องแดดมันแยงตา
คนลุกนะคนลุกนะ
แต่เธอนั้นแยงใจ
หือ
เออวุ่นบอกว่าแห้งใจ อืม
เข้าไหมนี่พี่น้องที่น้องหุ่นกินนี่เข้าไหม
มากับมาเขาอุ้ม
ข้าวไหม้อุ่น
อืมแม่นแล้ว อุ้ยพี่น้องนั่งยั่วๆเลยอ่ะ
อืม อุ้ยอุ้ย มากิน อืม
กินนำนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> เห็นกระดูกเลยนะ
บรอกโคลีพี่น้องถามว่าเป็นหยังต้องเอาทีละตอนทีละตอนเพื่อน้องวุ้นน้องกันอยากนำเดี๋ยวน้องว่าสิกินเบิดปลาเพิ่น
อืม
ว้าว
<laughs>
ว้าวว้าว
อื
ลาเบอร์
ม อย่างคนแล้ว
กินดีๆ
กิน สิกินอะไรอ่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยมากเลยอืม
อร่อยหวานจับ
ปลอดภัยได้พี่น้อง
ปลอดภัยแต่
มาระเบิดเอาให้มา
เล็บเป็นยาว
หั่นจ้ะนี่เนื้อมันอยู่นี่เนาะ
ดึงให้น้องนะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
กินดีๆจังวะ
อืม อืม
จิ้มน้ำปลา
อืม
ไก่
กินดีๆนี่มันมุมบ่แล้วเบ้อ
ต้มน้ำปลา
ฮะ อืม
อิ่มแล้วได้นี่
ก็อื่นแบบ
อิ่มแล้วบ่กัน
ยัง
เอา นั่นแหละคือว่าอิ่มแล้ว อืม อืมเราเบิร์กินเป็นแสบทำ
วันนี้ก็จะกินแบบปลาด้วย
น้องหมุนรู้สึกอิ่มแล้วนะ
อีกคำหนึ่งเด้อเพื่อพี่เพื่อน้อง ถาระเบ้อกินเพื่อกินถาระเบ้อเพื่อระเบ้อสิอิ่ม
แล้วบ่อิ่มแล้วบ่
ยัง
ระเบ้ออิ่มยังครับ
อืม
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อจ้า
แล้วก็ขอบคุณแม่ๆ FC สุขุสุขคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อจ้า
จ้า
ลำลำเรื่อยๆจุกหัวระเบิดสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ